ถอยลงไป
สบายดีพี่น้อง
อะไรรู้ไหม
ฮะ
อะไร
ไม่รู้ไม่รู้ค่ะ
ก็เลยว่าเอายังไงตาม
ผู้จัด
เนี่ยตรงเนี้ยว่างเลยตรงนี้
ผู้จัดผู้จัดพี่น้อง
เนี่ยเนี่ย ยังไม่มีคนจอง นี่ก็ยังไม่มีคนจอง แค่
ผู้จัดต้องมาหาพ่อยุทธ วิธีเฮาลงแล้วพี่น้อง
มาชนกำแพง
เพราะว่าเพิ่นย้านบ่ได้
ได้ครับก็คือเอาเอาเราเราหุ้มมาตัวนี้
อ่าหุ้มใช่หุ้มหุ้มหุ้มตรงนี้
เออหุ้มตัวนี้ ครับเอาเลย
แล้วแล้วฝั่งนู้นตอนแรกที่ว่า
เอาไล่มาไล่มามันเหลือเท่าไหร่มันเหลือฝั่งนี้
อืม
เอาฝั่งนี้มาให้มันเต็มก่อน
ครับ แล้ว ไม่งั้นเรารถเรารถรถรถเราจะวางข้างไหมจอดข้างไหม
ไม่ไปเดี๋ยวรถผมข้างหลังหมดเลย
ไปยูอาร์ดีครับ
เออเสียข้างหลังหมดเลยเพราะผมเปิดช่องทางทั้งสองช่องเผื่อรถผมเสร็จแล้วให้วิ่งอ้อมวิ่งอ้อมตัวเองไปจอดด้านหลังรถบัส
เออไปกองข้างหลังหมดเลย
ไปกองอยู่ด้านหลังมันเหลือเท่าไหร่ก็จอดข้าง
แล้วไม่งั้นเดี๋ยววิกผมกั้นสุดสุดรั้วเลย
สุดเลยครับสุดสุดมาเลย
อ่า อันนี้ก็คือสุดซ้ายขวาเลย
ใช่ครับฝั่งนี้ไว้ก่อนเผื่อสังกะสีมันไม่พอเอาฝั่งนี้มันเต็มก่อน
อ่า ได้ แล้วเวทีอ๋อเวทีตรงนู้นเลยใช่ไหม
ครับผมตรงรถตรงตรงรถพอดีเลย
งั้นก็วิกผมเข้านี้นะ
ครับ
ได้อยู่นะ
ได้ครับได้อันนี้เป็นเป็นเป็นมิก
อ๋อเป็นนี้
เออเป็นมิกระยะนี้พอดี
ไว้ control ใช่ไหม
ครับผม ส่วนระดับเสียงสูงต่ำยังไงเฮียจัดการเอาว่ามันเปิดได้เท่าไหร่หรือเปิดหมดก็บอกเขาเลย
หมดแล้วแหละเมื่อกี้เขาแจ้งมาแล้ว เขาบอกว่า เพราะว่าอย่างที่ที่พี่ยุทธบอกว่าถ้าเปิดดังแล้ว drop ก็ไม่ดี
ไม่ดีเอาเอามันมาตรฐานเออเอาเสียงนี้
เอาให้มันเอาแบบกลางๆเออเอา เอาเป็นกลางๆไม่ต้องกระหึ่มมาก
เอออย่าวูบอย่าวูบ
ใช่เอาเอาเป็นเมื่อกี้ผมเพิ่งโทรคุยกับรองเขา
ครับ
เขาก็ขอเรื่องเสียงเพราะว่าไอ้นี่เพิ่งโดนร้องไป
เออ
ไอ้นี่เพิ่งโดนร้องไปแล้วมีปัญหากัน
ครับ
แต่มันเป็นแนววัยรุ่นไงไปเปิดตืดๆใช่
ครับอ๋อมันตึ้งตึ้งอยู่แล้วแต่นั้นมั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 นไม่ไปมันออกของเรามันจะนิ่มๆไปไปของเลย
แล้วเรากดกดหัวลงได้ไหม
ไม่ได้ครับมันอยู่ในรถ
ลำโพง อ๋อลำโพงมันเป็นมาตรฐาน
อ่ามันมันลอยมาตรฐาน ครับแต่ก็เฮียก็สั่งเอา
ไม่ไม่ ไม่งั้นก็เอาระดับเสียงระดับเสียงเบื้องต้นก่อน
เอาเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมเปิดก่อนแล้วเฮียเขาขับรถ
test ดู
ขับรถเดิน test ดูว่าเออมันรำคาญเสียงชาวบ้านไหมหนวกหูไหมถ้าหนวกหูก็แค่ drop drop
drop ลงอ่ะแต่เอาเบื้องต้นเอาเอาวิยุทธเอาเป็นมาตรฐานกลางๆก่อน
ครับผมให้ผมยืนยืนยืนมาตรฐาน
เนาะ จะได้จะได้ไม่ต้อง drop แบบที่พิยุทธบอกว่ามันไม่ดี
ได้ครับอย่าวูบอย่าวูบแค่นั้นเอง
เวทีคือเหล็กเลยใช่ไหมครับเวทีคือเหล็ก
รถครับรถรถ
รถ
เออนี่นี่เหล็กเหล็กที่เขาวางมาเนี่ย
ใช่ไหม
นี่นี่เขากำลังขึ้น
อ๋องั้นก็กำลังดี
สวยเลยครับนี่เหล็กตัวนี้ตรงตรงคานเหล็กพอดี
วิกเขายังไม่มาเนี่ยครับ
ยังยัง
เอาไม่งั้นเดี๋ยวผมจะยืดสุดเลยแล้วรถแล้วรถไปกอง
ครับผมเปิดทางผมแล้วในรถบัสผมกำลังขยับเข้าหากันเพื่อที่จะเสร็จเสร็จเสร็จ
โอเค แล้วแล้วเว้นแล้วมีรถอะไรอีกไหมมีเว้นไว้ไหม
ไม่มีไม่มีผม
ครบหมดแล้ววันนี้มาครบหมดแล้วนะทีมงาน
มาครบแล้วครับครบแล้วที่เหลือก็คือเหลือรถเล็กเหลือรถรถส่วนตัวเขา
แล้วแล้วเว้นไว้เผื่อไหม
เผื่อด้านหลังไงที่เราปล่อยรถลงเพราะรถ
อ๋อเผื่อพี่ยุทธเผื่อไว้แล้วใช่ไหม
เผื่อแล้วครับเผื่อแล้ว
อ่าโอเค
หลังรถบัสอาจจะเป็นที่โล่งที่โล่งโล่งถนนเส้นหนึ่ง
เวทีคือรถคันคันไอ
คันนี้คันขาวเนี่ยครับ
อ่าคันนี้นะ
แต่ว่ามันจะมียื่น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 ใน
ยื่นออกมานะ
แคทวอล์กกลางรถคันนี้
อ่าโอเค
อยู่ตรงกลางรถคันนี้แคทวอล์กคือสุดท้าย
โอเค แล้วอย่างนี้
เบ็ดเสร็จ
อ่าโอเคถ้างั้นกำลังดีแล้ว
ครับ
ทุกอย่างโอเคนะก็ตามเดิมเดี๋ยวผมกันวิกสุด
ได้ไม่ไม่ไม่เปลี่ยนแปลง
แล้วไอ้ไฟอย่างเงี้ย
ไฟตัวนี้ผมไม่ได้ใช้เฮียเอาออกเลยก็ได้
แต่ผม แต่แต่ผมไม่อยากเปิดแต่ว่าผมทำยังไง
หัวค่ำได้
ถางได้ไหมอ๋อแต่ถ้าตอนงานไม่ได้เลย
ตอนตอนงานไม่ได้
หรือว่าแล้วถ้าผมล่นออกเข้ามาอีก
ได้ครับประมาณอย่างเงี้ย ต้นเข้ามาอย่างเงี้ยได้
ประมาณสักตรงนี้ได้ไหม
ครับเออได้ได้ประมาณนี้
เนี่ยเนี่ยสมมติเห็นเสาเสาล้อใช่ไหมเนี่ยตรงข้างเสาล้อได้ไหม
ได้ครับ ครับได้ได้
แต่ว่าต้องถ่างออกซ้ายขวาใช่ไหม
ได้ครับประมาณซ้ายขวาไม่ให้บัง
ไม่ให้บัง แล้วอันนี้อันนี้อันนี้ต้องขยับไหม
เหมือนกันออกมาคู่กันเลย
เราไปอยู่ระดับเดียวกันชิดชิดฝั่งนู้น
ครับผม ใช่
อ่า เพราะผมต้องการใช้งานกันเลยเรียกคนเข้ามาย้ายแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวดับไฟอ่ะ
เอาเลยเอาแนวแนวประมาณแนวนี้ก็ได้เออ
อ่าอ่าเนาะ
ครับ
แนวนี้
ครับสองฝั่ง
แล้วผมทางออกไปนะจบ
ครับผมเพื่อที่จะแสงแสงสว่างตัวนี้ก็ได้เราเอาเสาตัวนี้เป็นแสงสว่างของตรงคิวคิวเขาก็ได้
โอเคผมจะได้ใช้งานไงไหนๆผมเสียตังค์มาแล้ว
เอาเลย ครับเรียบร้อยแล้ว
โอเคครับตอนนี้ก็แล้วเวทีก็กลางพอดี
เออครับ กลางมานี้โอ้พีทีก็ตั้งกว่านี้หน้าวิกก็
อ่า แล้วก็ แล้วก็ฝั่งโน้นก็เดี๋ยวผมที่บอกตรงสีม่วงเห็นไหม
ครับ
เป็นทางเข้าห้องน้ำผู้หญิงเดี๋ยวผมก็จะต้องปิดวิกไว้
ครับ แต่ตอนนี้เปิดให้เด็กเขาเข้าก่อนได้ไหมหรือยังไงครับ
อ่าเข้าใจครับตอนนี้แต่ว่าถ้าวิกมาผมจะพูดเนี่ยแปลว่าพี่จะได้จัดรถถูก
ก็คือมันจะเต็มพอดีเลยหน้ารถรถทุกคันผมจะจอดเต็มไปถึงถึงห้องน้ำเลยจะคนชมจะเข้าไปเข้าไหมเวลาเล่น
เนี่ยคนชมเข้าด้วยครับ
เข้าด้วยเข้าด้วยมันต้องกั้น
ก็คืออมไว้อยู่ในวิกอะ
เออ เอาวิกคุ้มเลยเหรอ
เอาวิกคุ้มเลยครับ
โอ้
ไม่เขาฉี่มั่วครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว ผมก็กันแนวถ้างั้นผมก็ต้องกันแนวออกสังกะสีล้อมปิดท้ายรถผม
ระดับเสาอะเสาไฟอะเสาไฟสีแดงอะ
ได้
ผมจะเอาหุ้มไปชน
เอาเอาหุ้มก็คือสังกะสีหุ้มแต่ผมจะรถหุ้มข้างในผม
อ่า อ่า
เพราะว่าผมไม่มีสังกะสีผมใช้รถเป็นเป็นแนว
อยู่นอกวิก
อยู่ในวิกอยู่อยู่ในในวิกผม
อยู่ในวิก อ่า
เออเฮียจะเฮียจะกั้นก็คือกั้นสังกะสีเพื่อที่จะให้มันเสียบไปปิดตอนนั้นไม่ให้เขาทะลุได้
อ่าใช่ ใช่สมมติรถบัสอันนี้รถบัสคันสุดท้ายใช่ไหม
ครับ
แล้วผมก็
ปิดมาเลย
ผมก็ปิดรถบัส
ปิด ปิดรั้ว
ชนชนอ่าโอเค
สนิทเลยชนบัสคันของผมเข้าอันสุดท้ายก็คือ
อยู่ข้างนอก
เฮียไล่รถอยู่ของผมถือว่าอยู่ข้างนอกวิก
อ่าโอเคอยู่ข้างนอกวิกโอเคครับ
เออ ก็ไล่สังกะสีเฉพาะคันสุดท้ายที่ผมจอดไล่ไล่เข้าไปชนห้องน้ำเพื่อที่จะ
อ่าโอเค อ่าได้ ให้เข้าห้องน้ำผู้หญิงได้
ให้เขาเดินเข้าไปเข้าตรงนี้ได้
ได้โอเคครับ
เออ ก็คือห้องแรกเนาะ
ใส่สีม่วงอ่ะ
เออ
คือตรงเสาไฟอ่ะ
ครับ
ตรงเสาสีแดงเลยนะผมต้องให้เขากั้นเพราะตรงนู้นมันเป็นรูเข้า
ใช่อย่าให้เขาทะลุคนข้างหลังทะลุเข้ามาได้
อ่า อ่าใช่ ก็จะประมาณนั้นเลย โอเคครับ
หมอลำเขาก็ใช้ให้เขาใช้ห้องข้างหลังไป
ครับ
แบ่งแบ่งส่วนเลยเฮียถ้ามันมีสองห้องใช่ไหมแบ่งส่วนให้หมอลำเขาเข้าอีกฝั่งหนึ่งมันจะได้ไม่ต้องรอกัน ให้หมอลำใช้ไปห้องนึงเพราะอะไรเพราะว่าหมอลำมันลงเร็วเราขึ้นเร็วบางทีบางบางทีปวดแล้วนักแสดงกำลังวิ่งอยู่แต่ถ้าปวดเป็นคอ จะตายเลย แบ่งกันสองห้องได้ไหมตอนนี้ก็พอคนอยู่
พี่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  พี่พี่ยุทธ พี่พี่ยุทธขอเบอร์ พี่จะได้ไม่ต้องเดินทางอ่ะ
ที่เฮาจวดแล้ว
เฮี ไม่นอนเลยนะทำงาน
เวทีเราจวดแล้วพี่น้องจวดแล้ว
แบ่งแบ่งกันตรงนี้ก็ได้ สีม่วงก็ได้ คือนักกั้น หมอลำ หมอลำก็สามร้อย
เพราะนี่ผมก็ทำเผื่อไว้ให้อาบน้ำ
เออ อะไรหมอลำสามร้อยสามร้อยเรามันวิ่งมารอ
อ่ามันไม่ทัน
ทั้งทั้งส่วนตัวมันกลัวไม่ทันกับคนดู
ครับ อันนี้ก็ยื่นมาประมาณนี้แหละแคทวอล์กใช่ไหม
ประมาณนี้ครับประมาณนี้เอาโอเคกำลังสวยแต่ว่าตัวเวทีตัวเวทีจริงๆ
ย้าย ย้ายไป
เวทีเวทีจริงๆ
อ่าโอเค
ครับ ครับเอารถเอารถไปจอดครับรถผมก็จะจอด ครับตอนนี้รถตัดถอยมาแล้วมันก็วิ่งรอบได้แล้วไปจอดข้างหลัง แล้วก็รถเก๋งรถตู้ส่วนตัวของนักแสดง
ก็คือกองหมดกองหลังเวทีทั้งหมดอ่าโอเคงั้นเดี๋ยวผมชนสุดรั้วซ้ายขวา
อยู่ข้างหลังหมดเลย ชนสุดรั้วครับฝั่งนี้ก็ชนแต่ว่าฝั่งนี้ไม่ชนชนหมดเพราะว่าเราต้องเบียดเข้าไปตรงห้องน้ำให้เข้าได้
โอเค อ่าใช่เดี๋ยวผมจะจิ้มก่อนสีม่วง
เออฝั่งสีม่วง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะคุยว่ายังไง
ให้เขาหยอดเหรียญเข้าตรงนี้เลยครับ
ห้องน้ำก่อน
ตรงตรงนี้มีห้องน้ำไหมครับตรงขยะมีห้องน้ำไหม
มีตรงนู้นครับ
เออนั้นเปิดให้เขา
ที่เขาไปอาบเขาไปอาบหลังออฟฟิศผมเนี่ย
เออ ให้ให้คนดูไปเขาเข้าฝั่งนี้ฝั่งนี้เดียว พอพอ
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง